สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวแตงคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะก็กลับสบายดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิเป็นผังลาวผังไทยต่างประเทศเนาะจ้ะขออยู่ดีมีแฮงเด้อขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามที่รับชมคลิปขอให้ท่านเฮงๆรวยๆเด้อจ้ะ มาพบมาพ้อกันบรรยากาศยามแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวใบบุญ หิวนมบ่าวใบบุญจังหน่อยจังกินเนาะสาวแตงกับสิพามาฮดสวนยามแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง มี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้สาวแตงรีวิวหมักโมให้เนาะจ้ะให้รีวิวเครือหมักโมให้เบิ่งเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องไปไปฮดสวนสวนนำสาวแตงเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจังหน่อยสิขำเนาะจ้ะ <laughs> ไปนำกันเลยจ้า <laughs> ไปไปนำกันบ่ใบบุญไปฮดสวนป่ะ <laughs> ไปเฮาก็สิไปตักน้ำอยู่พายนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะจ้ะไปไปนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ย่างลงพายพุ่นเนาะจ้ะ ฮดมักโมยำแรงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนแล้วบ่หนาวเลยเด้อจ้าบ้านสาวแต่งเนาะ อยู่พังไทยหนาวบ่จ้าฮ้อนบ่จ้า <laughs> บ้านสาวแตงบ่ฮ้อนโอ้ยบ่หนาวเลยพ่อแม่พี่น้องว่าผิดเนาะ ลมนิ่งสนิทเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แตงก็สิตักอยู่พายนี่แหละหดเนาะจ้ะ <laughs> ฮ้อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวนมังมอก็อยู่แถวเทียงนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ไกลดอกเนาะจ้ะ บัวก็สองอัน <laughs> ฮอดน้องแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ลงได้หลายทางเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทั้ง ทั้งผู้ก็ลงได้เนาะจ้ะ <laughs> ทั้งพุ่นพ่อแม่พี่น้องก็ลงได้ ทั้งนี้ก็ลงได้เนาะจ้ะสแตงก็สิตักอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตใส่กล้องหลังเด้อจ้ะ <laughs> เอาก็สิมาฮดมักโมยามแรงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สแตงเพิ่นคอเบิ่งมักโมสแตงเนาะนี่ดอกแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็งามอยู่เนาะจ้ะนี่สแตงก็สิฮดยามแรงๆพ่อแม่พี่น้องก็ยาวไปพุ่นแล้วจ้ะผู้ ผู้เบาใบบุญก็ได้พ่อแม่พี่น้องปุ้นเบาใบบุญเนาะ ก็สิฮดพักอยู่หัวโพนนำเนาะนี่สวนสแตงก็ได้เนาะกว้างอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แปดร้อยปลายเนาะจ้ะแปดร้อยห้าสิบหลุมเนาะ พุ่นแหละทางลงพายไปตักน้ำพ่อแม่พี่น้องป้าห้าสิไปฮดนำกันเนาะจ้ะฮดมะโมยำแรงๆเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิตักน้ำเนาะจ้ะ ตักน้ำอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องฮดผักบัวฮดหมักแตงฮดหมักโมเนาะพ่อแม่พี่น้องหมักแตงตำกินเนาะจ้ะป้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้าฮดมักโมน้ำสาวแต่งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องฮดมักโมยามแรงๆเนาะจ้า บักโม่ก็งามแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะ พ่อลูกหมอซอยสแตงมาเด้อจ้ะ พ่อลูกหมอยามแรงๆพ่อแม่พี่น้อง มากน้ำก็มีแหละเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องหมกโมสแตงเนาะจ้ะ แต่มากก็ยังบ่ทันเลือกมากพ่อแม่พี่น้อง ฮด เขาเดียวกับสิค่ำอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ำไว้เนาะ ค่ำไว้อีหลีพ่อแม่พี่น้องสิมืดแหละ บ่ทันแล้วซ้ำเนาะจ้ะ ยังเหลือครึ่งหนึ่งนะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อเช้านี่สแตงค่ะ หดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะจ้ะยังเหลือครึ่งหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เหลือครึ่งหนึ่งก็แล้วก็จะไปหดผักบัวนะจ้ะ <laughs> อากาศยามแรงๆพ่อแม่พี่น้องมาหดน้ำกันเด้อจ้ะ ลมกับบ่มีพ่อแม่พี่น้องมิดจิหลี่นะจ๊ะ บ่มีฮ้อนนี่ลีพ่อแม่พี่น้องบ่มีลมเลยนะจ๊ะ <laughs> บ่หนาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮดครึ่งเดียวเนาะเพราะว่าเช้านี่สแตงฮดละครึ่งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องยังครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะยังครึ่งเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันมากแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะได้กินอยู่ดอกเนาะจ้ะ อ้าวมันยังใบบุญ อ้าวใบบุญเป็นยังน่ะ ใบบุญ <laughs> คือลมจังสั้นใบบุญเป็นยังตื่นยังใบบุญ อ้าเบ่าใบบุญเพิ่นง่ายท้องปังง่างพ่อแม่พี่น้อง ใบบุญ เบ่าใบบุญจักเป็นยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพี่ไว้ไว้ อ้าแล่นมาหล่นหัวซักกระเทียม นั่นเลยเป็นยังใบบุญ ใบบุญเป็นยังจักเป็นยังจักตื่นยังแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พ่อแม่พี่น้องคำน้ำผักบั่วพอดีนะจ๊ะฮดผักบั่วแล้วเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คำแล้วนะจ๊ะ ฮดฮดผักบั่วฮดหมักพริกนะจ๊ะ <laughs> คำพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมักพริกกับมะเขือเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมักพริกสแตงก็ดกดกได้คำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมักพริกพ่อแม่พี่น้อง แล้วพอดีพ่อแม่พี่น้องคำพอดีนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องโคตรปังโมก็แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะนี่เนาะเปียกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะสุ่มแล้วเนาะจ้ะขอโทษขออภัยเด้อคำพอดีเนาะครึ่งหนึ่งก็ได้พ่อแม่พี่น้อง ผู้สแตงก็ฮดไปฮอดพุ่นแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สิขอตัวเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เนาะจ้ะครึ่งหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องบักโมสแตงก็งามอยู่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องฮดหมักโมหมักแตงผักบั่วก็แล้วมันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเขาจบคลิปไว้อยู่สวนนี่แล้วพ่อแม่พี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้สแตงในเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากสแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะผู้ที่เขามาติดตามใหม่ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ฮักเขามาให้กำลังใจสแตงอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสแตงขอตัวเมื่อบ้านและเด้อจ้ะสุดท้ายนี่ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะสำหรับวันนี้สแตงขอตัวเมื่อบ้านก็เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ <laughs> มืดตื้อๆพ่อแม่พี่น้องภาพบริษัทก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเมื่อก่อนเด้อจ้ะ